สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาซึ่งเป็นไม้เก่า ไม้แก่ ไม้หายาก ไม้ที่หาไม่ได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าทางสายเดี่ยวก้างปลาเนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่ ทางสวนมีความต้องการที่อยากจะได้อยากจะสะสมค่ะ ก็พอดีไปรู้จักกับน้องโอค่ะ น้องโอบอกว่าสวนคุณอาเล็กมีคุณอาเล็ก เดี๋ยวยังไงแล้วหนูจะไปคุยให้ว่าคุณอาจะแบ่งได้ไหม เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขา ผสมเกสรหรือเป็นช่วงที่พัฒนา ไม้เก่าไม้แก่กลุ่มนี้ค่ะนี่ทางสวนก็มีโอกาส คุณอาแบ่งให้ ก็ขอแบ่งคุณอา2รอบค่ะ รอบแรกก็ได้มาเนี่ยก็พอดีมีพี่เหมียวแกต้องการ พี่เหมียวแกขอแบ่งค่ะ ก็บอกคุณอาว่าพอดีมีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยขอแบ่ง ทางสวนก็อยากจะแบ่งให้พี่เขาเอาไปเลี้ยง เพราะว่าพี่แกจะเป็นคนที่หาไม้เก่าอะค่ะ ไม่สะสมไม้ใหม่เอาง่ายๆ ไม่เล่นไม้ตามกระแสค่ะ นี่พี่เหมียวก็จองไว้ ก็เลี้ยงไว้ให้พี่เหมียวค่ะ พี่เหมียวก็โทรมาเกือบทุกอาทิตย์แหละค่ะ บอกว่าเมื่อไหร่จะพร้อมส่ง ก็เลยบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วส่งไปเลยนี่กลัวจะมีปัญหาช่วงระหว่างเดินทางเกิดหลายวันเนี่ยกลัวระบบรากเขาจะมีปัญหาค่ะ ซึ่งทางสายเดี่ยวก้างปลาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มพวกมรดกโลกเนี่ยค่ะ โพธิสัตว์คือเป็นกลุ่มเดียวที่ มีลำต้นเลื้อยใต้ดินค่ะนี่ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะนี่ทางสายเดี่ยวก้างปลานี่ก็จะสวยสวยแบบมีเอกลักษณ์ ก็คือพื้นใบสีเขียวค่ะ เส้นแกนกลางใบของเขาและเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะจะเป็นสีขาว ตัดบนพื้นใบสีเขียว ซึ่งมีสีเขียวนี่ค่ะทำให้ลายก้างปลาแล้วก็เส้นแกนกลางใบของเขาเนี่ยสวยเด่นยิ่งขึ้นค่ะนี่ส่วน ลำต้นเทียมของเขาหมายถึงก้านใบเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีเขียวกลมค่ะนี่ใต้ใบของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับด้านบนค่ะ เพียงแต่เส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะจะเป็นสีเขียวสีเดียวกับสีก้าน สีก้านของเขาสีเดียวกับก้านของเขาอะค่ะนี่ก็ส่วนเส้นก้างปลาเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับด้านบนคือสีขาวค่ะนี่คือความสวยของทางสายเดี่ยวก้างปลาค่ะ ทางสายเดี่ยวก้างปลาเนี่ยทางสวนก็ได้มาค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่า หามานานค่ะ กว่าจะรู้จักกับน้องโอ กว่าจะได้มาเนี่ยพอได้มาแล้วก็เลี้ยงให้เขาแข็งแรง เลี้ยงให้เขาสวยงาม แล้วก็สร้างฟอร์มกอเนี่ยค่ะ ก็เปลี่ยนกระถางเดิมน้องจะมาแบบนั้นนะคะ เป็นกระถางดำธรรมดา แต่ทางสวนเราเนี่ยก็อยากจะได้ฟอร์มกอที่สวยก็ไปซื้อกระถาง สั่งกระถางเพราะไปหาตามที่โคกวดไม่มีค่ะก็ไปสั่งทาง Lazada กระถางก็แพงค่ะตกใบละ300กว่าบาทค่ะนี่ ก็เนี่ยก็ได้มาแค่3ใบจึงเหลือกระถางดำไว้กระถางเดียวเพราะว่าตั้งใจเก็บกระถางดำนั่นนะคะทางสวนตั้งใจเก็บโดยที่ว่าจะแบ่งปันไป3กระถางนี้อะไรเงี้ยค่ะนี่ก็2กระถางก็มีคนจองแล้วค่ะนี่ ก็พร้อมที่จะส่งคือหลังแรงงานเนี่ยส่งได้ค่ะหลังวันแรงงานเพราะว่าไม่อยากจะส่งช่วงวันหยุดแล้วก็ต้นเดือนนี่ก็จะมีวันหยุดยาวทั้งวันแรงงานทั้งวันฉัตรมงคลก็เลยยังไม่อยากส่งค่ะกลัวว่าจะมีปัญหาระหว่างขนส่งแต่ว่าเราส่งด้วยปน.เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าปน.เนี่ยเขาก็จะทำงานส่งของเขาเนี่ยเป็นปกติค่ะ แต่ถ้าเขาหยุดหรือว่ายังไงเขาก็จะแจ้งค่ะ ทางสวนเราก็ เน้นการส่งที่มีคุณภาพการแพ็ค การส่งให้ถึงมือผู้รับเนี่ยต้นไม้ปลอดภัยทางเราถึงจะ สบายใจอะค่ะนี่เราก็จะหาช่องทางการส่งเลี้ยงต้นไม้ให้มีคุณภาพแข็งแรงถึงจะส่งค่ะนี่ทางสวนเราไม่ใช่ว่าได้มาแล้วส่งเลยเพราะ ทางผู้รับสบายใจได้เลยค่ะว่าถ้าทางสวนรับปากว่าจะให้ รับปากว่าจะส่ง ให้เนี่ยยังไงก็ส่งแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะด้วยว่าทางสวนเราจะไม่ส่งไม้ที่ยังไม่แข็งแรงนะให้ยังไม่มั่นใจจะไม่ส่งให้เป็นเด็ดขาดค่ะนี่ทางสวนเราก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญค่ะ การดูแล เขาก็เหมือนการดูแลมรดกโลกอะค่ะไม่ได้ชอบแฉะ แต่ว่าการรดน้ำเนี่ยก็จะรดพร้อมๆกับอโกลนีมาตัวอื่นๆค่ะก็คือ3วันครั้งหรืออาทิตย์หนึ่งประมาณ2ครั้งค่ะนี่ก็จะประมาณนี้ช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ย ก็จะไปคุยดินเขาดูบ่อยหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าดินแห้งหรือว่าดิน แดดร้อนจัดๆเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็จะเพิ่มจำนวนครั้งในการลดค่ะด้วยว่าเราก็ร้อนเนาะต้นไม้ก็คงจะร้อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเน้นตรงนี้ค่ะเน้นหน่อยเพราะว่าแต่ก็จะไม่ได้ให้เพิ่มว่าเป็นวันละครั้งวันละครั้งอย่างนั้นไม่ใช่ก็เป็นอาทิตย์หนึ่ง2 ถึง 3 ครั้งค่ะต่ออาทิตย์ค่ะวัสดุปลูกทางสวนก็จะเน้นให้ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีเนี่ยค่ะทางสวนก็จะเน้นนี่กาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำอย่างน้อยเนี่ยวัน สักประมาณ3วัน3คืนนะคะแล้วก็แต่ละวันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะเพื่อ ให้นำสารแทนนินที่เป็นสีน้ำตาลนะคะออกไปเพราะสารตัวนี้จะมี อันตรายต่อระบบรากของเขาค่ะนี่แล้วก็ทางสวนก็ จะผสมใบก้ามปูหมักค่ะใบก้ามปูก็ต้องเป็นใบก้ามปูเก่าใบก้ามปูผุค่ะไม่ใช่ใบก้ามปูที่ร่วงลงมาแล้วเอามาใช้ค่ะเพราะว่าการที่ใบไม้ต่างๆใบไม้ทุกชนิดนะคะถ้าร่วงลงมาแล้วเรามาใช้เลยเนี่ย เมื่อเจอความชื้นก็เท่ากับว่าเรามาหมัก อยู่ในกระถางเราพร้อมกับต้นไม้เราอะค่ะมันเป็นแก๊สมันร้อนค่ะนี่ทางสวนเราก็จะพยายามเน้นแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังว่าการใบไม้ที่ยังไม่ผุใบไม้ที่ยังไม่เก่าที่ร่วงลงมาเพิ่งเปลี่ยนสีเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการนำมาผสมปลูกต้นไม้ค่ะเพราะว่ามันเป็นแก๊สพอเจอความชื้นเนี่ยค่ะต้นไม้ของเราก็เป็นอันตรายก็มาหมักในกระถางของเราเนี่ยค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราผสมก็ช่วงที่ปลูกเนี่ยค่ะก็เป็นเพอร์ไลท์ค่ะที่ใส่เข้าไปก็เพื่อให้เขาร่วนซุยระบายน้ำได้ดีดินไม่เกาะกันแน่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทางสวนเราก็แล้วก็มูลไส้เดือน มูลไส้เดือนนี้เราก็ใส่ไป1ก็เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะเนาะ2ก็เป็นการปรับสภาพดิน3ก็บำรุงรากบำรุงต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วค่ะก็จะอยู่ การดูแลก็จะอยู่ประมาณนี้การเริ่มต้นปลูกแล้วก็ออสโมโคสเนี่ยเราก็ใส่ค่ะออสโมโคสคือปุ๋ยละลายช้าสูตร 13-13 ค่ะทางสวนเราก็ใส่เราก็ให้ค่ะนี่ ระหว่างทางก็จะดูแลกันเพราะว่าการให้ปุ๋ยจะไม่เน้นเท่า จะไม่สติ๊กเท่าไม้ด่างค่ะเพราะว่าไม้เขียวเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วเพราะเขามีสีเขียวเยอะเราก็จะให้เป็นออสโมโคสแล้วก็ เป็นถ้า เราผสมปุ๋ยเกล็ด บำรุงใบบำรุงต้นบำรุงรากเนี่ยเราก็จะรดมั่งแต่ว่าไม่ได้เน้นเท่าพวกไม้ใบสีอะค่ะพวกไม้ใบสีนี่จะเน้นพอถึงเวลาเนี่ย ถ้าช่วงเวลาบำรุงก็บำรุงเขาเพื่อให้เขาให้สีที่สวยงามค่ะซึ่งไม้ใบเขียวนี่ก็ส่วนหนึ่งก็คือเราให้ออสโมโคสเราให้ มูลไส้เดือนแล้วก็ให้ปุ๋ยเกล็ดที่ผสมน้ำฉีดบ้างค่ะนี่ใบเขาก็จะได้สวยใบเขาจะได้ใหญ่ค่ะนี่ก็เพื่อการบำรุงค่ะนี่ก็ไม่ต้องกลัวว่า <laughs> ใบเขาถ้าเป็นพวกไม้ด่างเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ค่ะเรื่องปุ๋ยบำรุงเพราะว่ากลัวว่าเขาจะหลุดเป็นไม้เขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเข้ามาอยู่ใน วงการไม้ก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม้ด่างเนี่ยไม่ต้องไปให้อะไรมากแค่ ให้ปุ๋ยสูตรละลายช้าบ้างก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปเน้นปุ๋ย ธาตุหลักธาตุรองอะไรมากมายก็ถึงเวลา3เดือนก็ให้ครั้งหนึ่ง3เดือนก็ให้ครั้งหนึ่งเป็นการบำรุงให้ใบเขาแข็งแรงให้รากเขาแข็งแรงให้ต้นเขาแข็งแรงแค่นั้นก็พอแล้วประมาณนี้ค่ะ นี่ทางสวนเราอีกส่วนหนึ่งได้รับคำแนะนำมาจากสวนเดิมค่ะนี่ ทางสายเดี่ยวก้างปลาเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนดินถ้าทางสวนจะเปลี่ยนดินหรือว่าทางอุไรจะเปลี่ยนดินเนี่ย ก็ให้เอาดินเดิมของเขานะคะ มาผสมลงกับดินใหม่ด้วยเพราะว่าเขาจะได้ไม่ชะงักหรือว่าชะลอการเจริญเติบโตค่ะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวใหม่กับวัสดุปลูกใหม่หรือดินใหม่เพราะว่า ทางสวนก็ยึดปฏิบัติค่ะนี่การเทกระถางออกมาก็เอาดินเขาผสมลงไปด้วยดินที่แตกออกอะค่ะดินที่แตกออกจากตุ้มนะคะก็ที่เหลือติดกระถางหรืออะไรเนี่ยค่ะก็เอาผสมเข้าไปด้วยแล้วก็ปลูกเอาไปผสมปลูกด้วยค่ะนี่ก็อย่าลืมของเก่าเอาง่ายๆค่ะถ้าจะเปลี่ยนกระถางหรืออะไรก็ได้รับคำแนะนำต่อมาค่ะจากเจ้าของสวนจากคุณอาเล็กค่ะนี่ก็แนะนำมาว่า เปลี่ยนดินใหม่กระถางใหม่อย่าไปลืมดินเดิมเขานะอย่าไปทิ้งให้เอามาผสมปลูกด้วยเขาจะได้ ปรับตัวได้เร็วขึ้นเขาจะได้ไม่ชะลอ การเจริญเติบโตหรือว่าเขาจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโตค่ะนี่ก็ได้รับคำแนะนำมาประมาณนี้ค่ะเรื่องแสงแดด แสงแดดก็อยู่แดดรำไรเนี่ยค่ะเพราะว่า ทางสวนเดิม หรือว่าต้นกำเนิดเดิมเข้ามาจากเป็นไม้ป่าเขาก็จะอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามาเลี้ยงต่อเอาเข้ามาอยู่ในเมืองเอาเข้ามาอยู่ใน เมืองเนี่ยเราก็ต้องเลียนแบบธรรมชาติก็ให้เขาอยู่แดดรำไรค่ะถ้าเรามีไม้ใหญ่เราก็เอาไปวางได้แต่ถ้าเราไม่มีก็ใช้สแลนค่ะสแลนพรางแสงค่ะจะ 60% 80% ก็ว่ากันไปอะค่ะช่วงนี้แดดร้อนแดดจัดก็ 60 ก็ได้ 70% ก็ได้ค่ะนี่ทางสวนเราจะใช้อยู่ก็ 70% ค่ะนี่ก็จะหายากหน่อยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ 40% 50% ค่ะนี่ หากเพื่อนๆพี่ๆสนใจช่องทางในการติดต่อก็ ทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะ เพจ Facebook เราก็ชื่อเดียวกันค่ะอุไรสวนไม้มงคลเบอร์โทรติดต่อ 0897170507 เพิ่มช่องทางในการติดต่อ แอด ID Line ค่ะ ID Line ก็ B ตัวใหญ่ตามด้วยตัวเล็ก OND 2505 ค่ะ เพิ่มติดต่อเข้ามาค่ะมาคุยกันมาแนะนำอะไรก็ได้ค่ะทางสวนพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำค่ะอยากดูคลิปนั้นคลิปนี้แนะนำเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ